ม้วนนั้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตักกี้จักกี้
ตัดออกมาดึงอันนี้
channel จ้า พี่น้อง มื้อนี้ก็พาทุกคนมารับชมค่ะ มารับชม วิธีเย็บใส่แถบนะคะ จากมุมอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตีแถบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทำการเย็บค่ะ เย็บตกแต่งนะคะก็สิด
ถูกไหม งามูปะ
ปริมาณความสวยงามค่ะ ว่ามันตกบ่ตกค่ะ
นี่ไงไอ้นี่
นี่
ยกขึ้นนี่หน่อย
เขียนเสร็จแล้วก็จะมาดูว่าความสวยงามเป็นประมาณไหนเนาะจ๊ะ
เลิก กะ
เย็บตีแถบนะคะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามจ้า ขอทุกคนมารับชมเนาะค่ะเนาะ ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้นำในเด้
ฝั่งนี้มันเปิดนะพี่ขยับ
อจ้าพี่น้องจ้า
จะตกแล้วตกแล้วค่ะ
เฮ้ยตกใจ
อุ้ย ตกใจ หัวใจจะวาย งามงาม
อุ๊ย
โอ้มีรูด้วย แดงเทามันสวยแต่ว่า จะใส่แดงกับน้ำเงินไหมล่ะคน น้ำเงินไปเลยเหรอน้ำเงินเทาเหรอแถบน้ำเงินเทา เป็นไร มันไม่ตกนี่ เอ้ยตกฝั่งนี้ตกหรือไม่ติดเนี่ยไม่ติดเลยนะเนี่ยได้หลุดป่ะ หรือมันตก โอ้ได้